สวัสดีครับ ตื่นมาเช้านี้ก็ หน้าบ้านก็หญ้าเริ่มยาวแล้ว ก็เลยต้องไปงัด ตัว ตัดหญ้า ขนาด เล็กมาซึ่งซื้อมาราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ แล้วก็ใช้แบบ ก็เนี่ย ไม่ได้แบบ ใครที่มีบ้านแล้วก็มีพื้นที่แบบหญ้ายาวแบบ ยาวมั่งไม่ยาวมั่งหรือว่าแบบ ตัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะ ก็ น่าซื้อมาใช้อยู่ครับนี่ผมก็ใช้มา จะปีแล้วครับนี่ จะปีละ ครับก็ใช้ดีอยู่นะครับ ก็ตัวเขียวๆนี่แหละก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับพวกนี้ ก็ดูราคาผมเลือกให้มันกลางๆหน่อยผมว่ามันจะถูกจะแพงตรงเนี้ย แบตเตอรี่นี่แหละมั้ง นะครับ เพราะว่าดีไม่ดีผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่นี่แหละว่า ความจุความแรงหรือว่ามอเตอร์เท่าไหร่เนาะแต่ว่า หาข้อมูลละพวกเนี้ยตอนแรกนึกว่าแบบไม่มีอะไรไง ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมไปดู ตัวใบตัดมันครับนี่ ตัวใบตัดเนี่ย มันจะมีพลาสติกมาให้ ส่วนใหญ่จะแถม 3-4 อันครับ แล้วก็ มันจะมีตัวแบตเตอรี่มาให้2ก้อนเนาะ ที่ซื้อมาบางยี่ห้อก็บางอันก็3ก้อน4ก้อนมันก็ก้อนเดียวครับดูเอา แล้วก็ใบตัด เนี่ย รอยผมใช้ ไปมันก็หักหมดละ แต่ว่าเขามีขายนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มีอะไร มันมีขายนี่ ครับ ซื้อมาเทียบเลย ในออนไลน์ต่างๆเนาะก็ดีนะครับรุ่นพวกเนี้ยเนี่ย มันมีอะไรขายนะครับรุ่นพวกเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ยืดหดได้นี่ยืดหด กดแล้วก็ยืดหดเอา จับมือเดียวได้ครับแล้วก็นี่มีตัวชาร์จให้ ก็ มี ประแจหกเหลี่ยม ไม้ขันในตัวใบ นี่ใบเก่าเหลืออันนึง แล้วก็มีใบเหล็กมาให้2อย่างใบเหล็กนี่จะมีกลม เนาะ กลมแล้วก็มีแบบนี้ แบบทั่วแบบยาวๆเงี้ย แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่า เสียว <laughs> เสียว ก็เลยผมว่าเลือกที่มันมีใบพลาสติกนะครับที่เลือกซื้อใช้เพราะว่า มันมีใบพลาสติกให้เลือกใช้แบบเนี้ยเนี่ยให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ ก็ ใบหนึ่งก็ ไม่กี่บาทนะครับเวลามันหักมันแตกมันยังไงไปก็ มีก็เปลี่ยนไป ก็ให้ใบตัดมันแตกดีกว่า <laughs> หักดีกว่า ดีกว่าใบเหล็กมัน บางทีไปโดนพวก ไอ้แข็งๆครับพวกหินแก้วอะไรเงี้ยกระเด็นโดนขาเราได้ครับก็ บาดเจ็บได้ พวกนี้จะอันตรายตรงเนี้ยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้ก็ เราตัดหญ้าอย่างเดียวครับ พลาสติกนี่ก็เพียงพอละบางคนก็ไปโมแล้วเนี่ย ไปโมใส่ไอ้ตัว ที่เป็นลวดพลาสติกเอ้ยไม่ใช่ เป็นเส้นเอ็นอะเส้นเอ็นตัดหญ้าครับแต่ผมยังไม่ได้ทำ ว่าจะทำอยู่เหมือนกันเดี๋ยวถ้าทำแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู ว่าเป็นไงจะได้แบบ ไม่ต้องเปลี่ยนใบตัวนี้บ่อยอันนี้มันหักง่าย ดีเจอโน่นเจอนี่ก็หักละ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามัน ตัดดีเปล่าเนาะ เวลาชาร์จก็ไม่ยุ่งยากนะครับเวลาเสียบมันก็จะขึ้นเขียวๆก่อนเนาะ แล้วก็ เสียบไป เสียบปุ๊บมันจะขึ้นแดงครับ ก็เดี๋ยวพอจะแบตเตอรี่มันเต็มเนาะ แบตเตอรี่มันเต็มเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟเขียวเหมือนเดิม ก็ไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เต็มละก็เดี๋ยวเราชาร์จรอไว้ เดี๋ยวเราแบตเตอรี่มัน ไอ้ก้อนนู้นมันหมดเราจะได้เอาอันนี้ใส่ได้เลยเนาะ โอเคไปงั้นไปลองตัดกันครับ เวลาใช้งานมันจะมีไอ้ตัว safety อยู่2ตัวครับก็คือต้องกดตัวนี้ก่อนเนาะ ด้านข้างแล้วก็ กดถึงจะกดสวิตช์ได้นะมันล็อกไว้ การแบบใครมากดเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับ นี่ครับเวลาใช้งานก็ ตัดไป ครับ ก็ ผมว่าเดี๋ยว ผมไปใส่บูทมาดีกว่า เรียบร้อยครับ ไปใส่รองเท้าบูทละ เนี่ยครับ มันก็ ใช้ตัดหญ้านะครับทั่วไปเนาะ แล้วก็ มันมีตัวกาด การแบบว่าเราไปชนนู่นชนนี่หน่อย แต่บางทีผมก็เอาออกนะ ก็แบบเข้าขอบเข้ามุมไปเงี้ย แต่ว่าข้อเสียมันคือมันทีมัน ไม่เหมือนรถตัดหญ้านะครับก็คือเราต้องวัดระยะเองเนาะว่ามันจะเอาสั้นเอายาวแค่ไหนนะครับ ก็อย่างว่าอันนี้มัน มันไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าประเภทแบบ นั่นนะมัน มันไม่ได้ใช้ได้นานแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับมันก็10-20 นาทีอะไรเงี้ยฮะ ก็สำหรับแบบงานสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีไว้ประจำบ้านเนาะ ผมว่ามันก็ โอเคครับเนี่ยมีที่จับสองมือให้ด้วย เนาะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ มา รีวิวให้ดูแนะนำให้ดูว่าเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ก็ แต่เวลาเลือกซื้อผมว่าเลือกซื้อราคาที่มันกลางๆหน่อยเนาะถูกเกินไปบางทีมันก็ไม่ดีนะถูกเกินไปบางทีเดี๋ยวมอเตอร์ แบตเตอรี่ก็หมดเร็วแล้วก็มอเตอร์ก็ไหม้ ล็อกไม่อยู่เป็นอันตรายนะครับเพราะพวกนี้มันมีจุดหมุนเนาะ ถ้าเกิดใบมันหลุดน็อตมันขาด มาโดนขาเรานี่ก็ อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ อุปกรณ์ที่มีอันตรายแบบนี้ก็เลือกที่มันมี ราคาหรือว่ามีมาตรฐานนิดนึงเนาะก็ลองเลือกดูเอาครับ ลองเลือกดูเอาโอเคก็เดี๋ยวผมตัดหญ้าก่อนละกัน แล้วค่อยครับขอบคุณครับ ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้เนาะ ก็ ถือว่าทุ่นแรงนะครับทุ่นแรงพอสมควร กลมๆเงยๆ นะ วัยรุ่นอย่างเราก็ กลม <laughs> ไม่ไหวก็หาเครื่องทุ่นแรงนะครับเครื่องทุ่นแรง ก็สวนเล็กๆหน้าบ้าน นะครับ ก็ มีความสุขกับการดูแลสวน วันหยุดครับ ก็เดี๋ยวผมกวาดแล้วก็ตัดต้นไม้ ต่อก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ